เตรียมพบกับ autolifethailand dot tv โฉมใหม่ในทุกช่องทางครับ เว็บไซต์ YouTube Facebook และ TikTok ครับ พร้อมออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินจากกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเช็คเลย
นี่คือเจ้า Toyota Camry Model Year สองพันยี่สิบสี่ นะครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาใหม่เป็นฉลามแบบนี้ นี่คือโมเดลที่กำลังจะเข้าไปในบ้านเราในปลายปีนี้ เป็น minor change นะ ยังไม่ถือว่าเป็น model change เพราะยังใช้เครื่องยนต์ตัวเดิม คือเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินที่เป็นไฮบริดอยู่นะครับ เปลี่ยนแปลงแต่ในเรื่องของหน้าตานะครับ ไฟเปลี่ยนกระจังหน้าเปลี่ยนแต่ดูแล้วนี่มันเป็น big minor change ชัดๆ ในบ้านเราเดี๋ยวเราได้เจอกัน แต่นี่เราพาท่านผู้ชมมาชมเพราะเขาเปิดตัวที่ปักกิ่งก่อนนี่ ไฟหน้าในแบบนี้เห็นไหมสวยนะครับ ดูดีไซน์เนี่ยมันดูมีความเป็นสปอร์ต ดูความเป็นวัยรุ่นมากกว่าเจ้าตัว Honda Accord ซะอีก เนี่ยอันเนี้ยน่าจะพลิกโฉม น่าจะพลิกประวัติศาสตร์ของ Toyota Camry ได้
สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic
ดูสวยนะ เป็นเขี้ยวแบบนี้ นะครับ ดูหน้าตาเนี่ยดูมาเป็นสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับ ดูซีรีส์ยางนี่เป็น เอช อี วี เห็นไหมเป็นไฮบริด ดูยางนะครับ ยางเป็นกู๊ดเยีย ใช้ยางกู๊ดเยียอยู่นะโอ้โหสอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่แต่คาลิปเปอร์เบรกเป็นสีฟ้าด้วยเว้ยเฮ้ยแม่มาใช้ได้นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่มากระจกมองข้างพับไฟฟ้าอยู่แล้ว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมานะครับ ไปดูด้านในนะ นี่ดูเนียบไหมท่านผู้ชมดู งานโคตรกริป ดูโอ้โหมากริปเว้ยมาเป็นสปอร์ตเลย ตัวนี้เป็นวัยรุ่นมากขึ้นไม่ใช่ผู้ใหญ่อีกต่อไปแล้วนะครับ นุ่มๆมาแบบนี้นี่มือจับ นะครับ เปิดประตูลากมาเป็นเส้นสายเดียวกัน นะครับเฮ้ยดูมันเป็นวัยรุ่นดูมันเป็นสปอร์ตมาก แล้วดูกระจกกระจกเป็นสปอร์ตมาก แล้วดูแนวนี้ท่านผู้ชมดูนี่ อันนี้เป็นแบบ สัมผัสนี่เป็นสัมผัสด้วยเว้ยเมื่อกี้รูปๆเนี่ยติดๆอะไรมาไม่รู้ ตัวนี้มันเป็นไฟที่ฝังอยู่ในนี้ด้วยนะ นะครับ ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอ สิบสี่ นิ้ว เป็นยาวๆหน่อย เกียร์ที่วางแก้วน้ำสองแก้ว wireless charge อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ <laughs> แม่งเอ้ยยังมาเป็นกระจกตัดแสงแบบ manual อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าตรงผู้ขับนะครับ นะครับ นี่เข้ามานะ พวงมาลัยยังคงทรงเดิมอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ แต่ดูดีขึ้นเนี่ย Adaptive Cruise Control มาตัวเต็มอยู่ นะตัวนี้ก็เป็นในเรื่องของเครื่องเสียงนี่โหมดโหมดของเครื่องเสียง นะครับให้ใช้ได้อยู่นะจอมีหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้ด้วย เฮ้ยโอเคว่ะเฮ้ยมันนั่งแล้วเป็นเป็นสปอร์ตเลยท่านผู้ชม ผมว่าภายในเขาดีมากนะ ภายในเขาดีมาก เกียร์เนี่ยสีสันของหัวเกียร์เนี่ยมัน match กับเจ้าตัวแดชบอร์ดตรงกลางนี้มาก แต่วัสดุก็ยังแบบกลางๆอยู่นะ ยังไม่ได้เนียบมาก อันนี้ยังเน้นในเรื่องของความเป็นแบบ economy of scale อยู่นะครับ มี wireless charge ให้คุณ นี่นะครับ มี power outlet หนึ่งรูแน่นอนนะครับ แต่ไม่มี A ไม่มี C อะไรนะ A C อยู่นี่นะครับ ก็ไม่มี A แล้วครับท่านผู้ชมครับ เป็น C หมดทุกตัว เป็น ยู เอส บี C สาม ตัวเลยนะครับ ใช้ได้ นี่ wireless นี่แล้วก็นี่วางของวางของไป เบาะนั่งดีนะ แล้วนี่ดู headroom สูงมาก panoramic sunroof นะ แต่แบ่งแบ่งครึ่งอยู่นะครับ นี่ดูนี่นะโอ้ตัวนี้เป็นนุ่มด้วยเว้ย ตัวนี้เป็นนุ่ม มีไฟนะ นี่ดูไว้นะ มีไฟนะ บ้านเราก็ต้องมีไฟมาด้วยนะ แล้วนี่เป็นแบบนุ่มๆอยู่ นั่งดีนะครับตำแหน่งนั่งดีเลยนะ ตัวนี้เป็นปรับแบบเฮ้ยปรับไฟฟ้าด้วยเว้ยพวงมาลัยปรับไฟฟ้าท่านผู้ชม ตัวนี้ปรับไฟฟ้านะครับมันเลยปรับไม่ได้นึกว่าจะเป็นปรับแบบ manual โอ้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้คุณแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันมีความเป็นสปอร์ตมันดูความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นแล้วนี่เป็น แอล อี ดี นะ ไฟทุกดอกในนี้เป็น แอล อี ดี หมดนะครับ เพียงแต่นี่แม่งโคตรขี้เหร่เป็น manual ได้ไงวะ อือฮึไปดูด้านท้ายดีกว่าว่าเป็นยังไง นี่ครับความสูงของรถนะไม่ได้สูงเลยนะ แค่อกผมเอง นี่แปลว่ารถคันนี้ดูเตี้ยลงดูสปอร์ตมากขึ้น ไปดูภายในดีกว่า พระเอกของเขานะครับก็คือเบาะหลังนั่งแล้วเป็นอย่างไร อืม
为啥说不能用？
เออว่ะ นั่งสบาย
这个屏幕不能用就别拍了，因为眼睛还有洗到，
ยังสบายกว่า Accord อยู่นะครับ แต่ว่า
反正就这一阵子。
สิ่งอำนวยความสะดวกตัวนี้หายไป ในความเป็น Camry ตัวเก่า ตัวก่อนหน้านี้นะครับถ้าเป็นตัว
他没上电吗？
啊，没上电，它不是假装，我估计下面就没。
ท็อปเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น สามารถที่จะ control อะไรต่างๆ ได้ แต่ก็ไม่รู้นะว่าตัวที่เขามาโชว์เนี่ยเป็นตัวท็อปหรือเปล่า
还是那种非常
ถ้าตัวท็อปอาจจะมีไอตัวคำสั่งต่างๆ
非常正常的
刚刚
นะ นี่ช่องแอร์อยู่ตรงนี้ยู
刚刚在看那个，就是那个啥那个直播的时候，
เอส บี-C สองช่องตรงนี้ เฮ้ยแต่นั่งดีเว้ย
观众要那个什么，
panoramic sunroof แต่
观众要
ไม่มีนี่ว่ะ
那个看秦L，
ไม่มีม่านบังแดดไฟฟ้ามาให้ไม่มีม่านบังแดดมาให้มันจะเอาอยู่เหรอวะ
然后然后估计秦L 那边排队，我操，车上四个日本人
จะไหวเหรอ
<laughs> 在那边看那个，
นะ โอ้แต่แบบน่ากลัวน่ากลัวที่ไม่มีม่านไฟฟ้ามาให้
这这次外国人特别多，对，这个外国人真超级多。
นะครับโอ้แต่นั่งสบายครับถ้าถามว่านั่งสบายเปล่านั่งสบาย
他们说他们说秦 L 打的就是那玩意儿，打的就是凯美瑞秦 L，
มีปุ่มปรับไฟฟ้าที่เบาะหน้านี้ด้วยนะครับอ๋อโอเค
是一样的尺寸吗？
นะเดี๋ยวเรา
是的，他而且那边应该会
ไปดูด้านท้ายดีกว่า ว่าดีไซน์ด้านท้ายเขาเป็นอย่างไรแต่เข้าออกยากว่ะ
哎呦我，A 加几，
อุ้ยมันต้องยกขาขึ้นมาเยอะ
肯定到时候差的比。
นะครับ นี่มาดูด้านท้ายนี่คือดีไซน์ไฟทงไฟท้ายเขานะ เนี่ย สวยสวยนะมีคำว่า Camry อยู่นี่นะครับ นี่เป็น สองจุดศูนย์ อ๋อ นี่เป็น สองจุดศูนย์ นะครับท่านผู้ชมครับ มันยังไม่ได้เป็น สองจุดห้า มันยังไม่ได้เป็นตัวท็อป อ๋อมีหน้าล่ะข้างในมันถึงไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรนะครับ นี่ตัวเริ่มต้น กระจกปรับแสงก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ ถ้าเป็น สองจุดห้า น่าจะเป็นตัวท็อปมาหมดแล้ว เครื่องยนต์บ้านเรานะครับ ยังเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า เบนซินนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ อ๋อ ให้พละกำลังแรงม้า แปดสิบแปด แรงม้านะ ในความเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบสี่ แรงม้า เกียร์เป็นเกียร์ อี ซี วี ที นะ บ้านเรายังใช้เครื่องยนต์แบบนั้นอยู่นะ ยังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรนะครับ บวกมอเตอร์ไฟฟ้านะ ก็จะเป็นเป็นไฮบริดนะครับ ยังไม่มีเทคโนโลยีอื่นนะ ที่ผมบอกว่ามันยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่แต่มันดูสปอร์ตมากขึ้นเห็นไหมดูสปอร์ตมากขึ้นภายในดูดีนะ ดีไซน์ดีสวยเลย แต่ว่าในความเป็นหลังคาเนี่ยที่มันเป็น panoramic sunroof แล้วมันไม่มีม่านบังแดดไฟฟ้าเนี่ย จะไหวหรือไม่ไหวนี่ต้องมารอลุ้นกันนะ โอ้น่ากลัวว่ะตัวนี้นะครับ แต่สวยแต่สปอร์ต เร้าใจตัวเนี้ย Accord ก็เหนื่อยเจออย่างนี้เข้าไปหน้าตาแบบนี้ดีไซน์แบบนี้ ลดอายุของผู้ใช้เจ้า Camry ลงมาเยอะมากๆท่านผู้ชมชอบหรือไม่ชอบหน้าตาแบบนี้ ใช่หรือไม่ใช่กับหน้าตาแบบนี้คิดว่า พอ Camry เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้มาเป็น ไมเนอร์เชนจ์ ในแบบนี้แล้ว ใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดจะชนะ Accord ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไฮบริดหรือเปล่า ความประหยัดสู้ไฮบริดของ Honda ไม่ได้ แต่ความสปอร์ต ความหรูหรา ภายในดีไซน์ใหม่มาแบบนี้หน้าตาใหม่แบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าสู้กับ Accord ได้หรือเปล่าครับ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันกับเจ้า Camry ใหม่ตัวนี้ ซึ่งผมบอกเลยนะว่าอนาคตตัวนี้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเก่าอยู่ แต่อนาคตมันดีหน้ามันได้ ภายในมันสวยครับ